ขอบคุณมาก คือผมมีความเห็นว่าประเด็นเรื่องทหารบทบาททหารเนี่ยที่คุณหมอตุลพูดถึงว่าจะไม่ไปแตะเขาไม่ควรไปแตะฝ่ายการเมืองไม่ควรไปแตะเขาเนี่ยผมผมมีความเห็นต่างนะ คือผมคิดว่าทหารมีมีถูกให้คือเขาคนที่ให้อาวุธไปใช้เนี่ยนะเขาถูกถูกควบคุมนะครับ แล้วถูกภารกิจเนี่ยตีกรอบไว้ นะครับเขาไม่สามารถที่จะทำเกินกว่ากรอบหรือภารกิจนั้นได้ ดังนั้นเนี่ยหากทหารเนี่ยนะครับเข้าสู่ปฏิบัติการทางการเมือง เป็นเรื่องไม่ได้นะครับ เป็นเรื่องทำไม่ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่เลยล้ำเส้นบทบาทของตัวเองและข้ามไปทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องแล้วเกิดความเสียหายจำขนาดนี้เนี่ยผม โอเคเราเราอาจจะยังเราอาจจะยังไม่เขาเขาอาจเขามีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ตนเองว่าเขาเขาผิดหรือไม่ผิดนะทำถูกแต่ว่าผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเขาควรจะถูกออกจากบทบาทนั้นชั่วคราว ผมผมผมเห็นว่านี่เป็นเรื่องที่น่าจะทำได้นะครับผมผมคิดว่าเราไม่ควรจะปกป้องตำรวจก็เหมือนกันนะครับหรือข้าราชการคนใดก็แล้วแต่คือถ้าถ้าเขาถึงขนาดมีปืนไอ้คนที่มีปืนมีอาวุธเนี่ยพวกนี้ต้องถูกโอ้โหถูกตีกรอบละเอียดยิบเลยนะครับอันนี้อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะเรื่องทหารนะครับ สอง เรื่องทหารอย่าสร้างเงื่อนไขเรื่องเรื่องการการการประชาชนนั้นอย่าสร้างเงื่อนไขให้มีการรัฐประหารคุณหมอตุลย้ำหลายทีว่าเออพวกเราก็พยายามจะสร้างเงื่อนไขสินะไม่งั้นทหารก็จะอ้างนำมาในการในการปฏิวัติรัฐประหาร เออผมผมเห็นว่าคุณหมอตุลไม่ค่อยแตะทหารนะ ทั้งทั้งที่เป็นผู้กระทำนะ คือผมฟังได้นะคือกรณีที่คุณคุณหมอบอกว่าสังคมหรือประชาชนหรือฝ่ายการเมืองก็จะต้องพยายามไม่ไม่สร้างเงื่อนไขก็คือคือฟังอย่างนี้พอฟังได้ นะแต่ว่าถ้ามันไม่มีแตะทหารเลยนะคือไม่คือแค่เหมือนบอกว่าเขาชอบทำอ่ะถ้าคุณทำเงื่อนไขแบบนี้เขาก็ต้องออกมา มันมันมันผมว่าอย่างนี้มัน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 ไม่สมเหตุสมผลนะ งั้นเวลาวิจารณ์เรื่องนี้ผมคิดว่าเราต้องพูดถึงมิติที่ผู้กระทำเนี่ยเอาคนอื่นมาเป็นข้ออ้างด้วยนะครับแล้วผมคิดว่านี่เป็นใจกลางแล้วต้องต้องวิจารณ์หนักกว่าวิจารณ์ประชาชนหรือนักการเมืองด้วยซ้ำไปเพราะมันผิดกว่า วันนี้เราอาจจะมีคำถามกับคนที่ทำการรัฐประหารเมื่อห้าปีที่แล้วว่า หรือคนที่สนับสนุนหรือคนในสังคมว่าคุณเห็นด้วย กับการรัฐประหารในครั้งนั้นหรือไม่แล้วห้าปีที่ผ่านมาเราแทบจะได้ยินว่าคนนั้นเห็นด้วยเนี่ยน้อยมากใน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 โพลก็ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับคนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยแต่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยนี่เป็นเรื่องน่าตลกนะครับหลังวันรัฐประหารโพลบอกว่าคนส่วนใหญ่ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นเห็นด้วยมันตีลังกากับกับข้างกัน แต่ว่าวันหนึ่งนะครับอันนี้ถามถึงคนทุกคนบนทั้งบนเวทีและคนข้างล่างนี้ คำถามหนึ่งที่มันจะต้องดังขึ้นมาแล้ววันหนึ่งก็คือว่า คุณเห็นด้วยกับการที่ทหารใช้ปฏิบัติการ ทางการทหารเนี่ยออกมาสลายการชุมนุมในปี ห้าสอง และ ห้าสาม หรือไม่ แล้วผมเชื่อว่าวันหนึ่งคุณหมอตูนคุณอี้พวกเราทั้งหลายจะต้องมาตอบคำถามเหล่านี้อย่างน้อยสุดก็ต้องตอบใจตัวเองให้ได้ว่าเห็นด้วยหรือไม่จริงๆในวันนี้
เอ่อคุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ
บังเอิญครับ เห็นคำถามนี้นะครับ อยากถามคุณว่าผมไม่รู้ว่าคุณนี่คือใครนะฮะ คนเสื้อแดงที่ตายไปคุณไม่รู้สึกอะไรเลยหรือ คุณใจดำอำมหิตผิดมนุษย์ ไม่ใช่หรือเปล่านะฮะรู้เปล่า คนที่เขียนมาคงทราบดีว่าใครเป็นคนเขียนมานะครับ คุณมาตัดสินจิตใจของเอาเป็นว่าผมคิดว่าคุณนี่คือผมก็แล้วกันเพราะถ้าถ้าฟังจากนั้นมาว่าคุณรู้สึกว่าจะตลอดเวลาที่ที่ ที่สัมมนามาเนี่ยก็รู้สึกจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ นะฮะ ผมผมขอท่านท่านวิทยากรท่านผู้ดำเนินรายการเนี่ยนะฮะเพื่อนนั้นมาผมบอกว่า ถ้าถ้าคุณเชื่อว่า ผมเป็นคนใจดำอำมหิตผิดมนุษย์ ผมก็ต่อยผู้ชายว่าคุณเข้าใจผิด วันที่วันที่เสแดงโดนยิงเนี่ย ผมได้รับโทรศัพท์จากผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาด่าผม ไอ้หมอใจร้ายคนอำมหิตหรือไม่ ยิงเสแดงทำไมเห็นเสแดงเห็นนะไฟแวบมาจากตึกโรงพยาบาลจุฬา คิดกันขนาดนั้นน่ะ จนผมสุดท้ายผมก็ฟังฟังฟังเลยบอกครับผมอยู่ที่ชุมพรครับ นี่แหละฮะคือคือปัญหาที่ว่าคุณเข้าใจว่าคนอื่นเนี่ยใจดำอำมหิตหรือว่าอะไรจึงคุณถึงโกรธต้องเคืองกัน คุณอยากรู้ไหมว่าที่บอกประวัติผมไม่ค่อยดีแต่ ผมได้ยินเหมือนกันนะครับที่บอกว่าเอ่อ หลังจากเหตุการณ์วันที่เจ็ดตุลาหลายคนที่ไม่ชอบเสื้อเหลืองคงสะใจใช่ไหม เนี่ยเอานี้นี่ทุกคนพูด นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมบอกว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยผมบอกเลยบอกว่าผมไม่ได้สะใจอะไรเลยผมเสียใจด้วยซ้ำ นะครับผมถึงบอกผมต้องขอตอบแล้วแต่ผมเชื่อว่าคนที่มีใจเป็นธรรมก็ต้องบอกว่า ลองรับฟังดูก่อนผมบอกไงรับฟังดูก่อน คุณจะเชื่อ หรือไม่เชื่อก็ตามใจ คนไข้ของผมเองเนี่ยนะฮะที่ที่ผ่าตัดเสร็จเนี่ย ดูทีวีเสื้อแดงอยู่นี่ประจำเราไม่เคยถกเถียงเรื่องนี้ คอลัมนิสต์เสื้อแดงภรรยาเขาไม่สบายผมก็รักษา ไม่เกี่ยวกัน นะครับ เมื่อกี้ถามบอกว่าแล้วจะเห็นด้วยเมื่อกี้คุณสมบัติถามบอกว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่ว่าจะมีปฏิบัติการทางทหารสลายการชุมนุม ฟังดีนะครับฟังดีนะครับ ขอความกรุณานิดหนึ่งนะขออนุญาตให้ผมพูดบ้าง ถ้าใครมีบ้านอยู่บริเวณนั้น นะฮะ ผมบอกว่าเอาจะบอกเหตุการณ์ตัวก็ได้ตรงบริเวณราชประสงค์เนี่ยไม่ใช่หน้าบ้านผมแล้วตรงบริเวณราชประสงค์ก่อนที่สิบเก้าไม่มีการเผาแต่หน้าบ้านผมมีการเผาอยู่หนึ่งอาทิตย์ หน้าบ้านผมมีการเผาอยู่อาทิตย์ผมไม่สามารถไปโรงพยาบาลได้ มีใครบางคนนำคนเป็นร้อยไปบุกในโรงพยาบาลจุฬาพวกคุณว่ามันมีสิทธิ์เหรอ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะตอบตรงนี้ว่า ผมไม่ได้เห็นด้วยกับการที่จะใช้ ทางทหารเพื่อสลายการชุมนุม นะครับ
ฟังนิดนึงนะคะ